พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 9 ข้อที่ 18 บันทึกว่า เพราะความอธรรมก็เหมือนไฟไหม้ มันผลาญทั้งหนามย่อยและหนามใหญ่ มันจุดไฟเข้าที่ป่าทึบ และป่าทึบก็ม้วนขึ้นข้างบนเหมือนควันเป็นลูกๆ ข้อคิดจากพระวจนะ การอธรรม 1. เป็นเหมือนไฟ ทุกครั้งที่เราทำมันทำให้เราร้อนและไหม้จากการกระทำนั้น 2. เป็นสิ่งที่ผลาญความสงบสุขในชีวิตของเรา 3. เป็นสิ่งที่ยิ่งทำยิ่งทำให้ชีวิตของเรามืดทึบ หาทางออกหรือแก้ไขไม่ได้ 4. เป็นสิ่งที่ทำแล้วสร้างปัญหาใหม่ๆให้เราแบบไม่รู้จบ ดังนั้นรู้แล้วอย่าทำการอธรรม ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ